แหมสมัยนั้นเขาไม่อ้วนพุงออกกันอย่างนี้ <laughs> นะ หุ่นเขาเนี่ยหล่อ ผู้หญิงเนี่ยติดเขาจังเลย เขาอยู่เกษตรกันนะ หลวงพ่อธรรมะก็หุ่นก็หล่อพ่อตะก็หล่อ พอจะคว้าสององค์นี้ไม่ได้นะโอ้โหถ้าไม่ใช่ยายนะเอาไม่อยู่เด็ดขาดเลย เอาไม่อยู่ ผู้ผู้หญิงเราไปกินหมดจะตีผู้หญิงพังหมดใครมาติดไม่ได้พังผู้หญิงแต่ระหว่างยายพังผู้หญิงยายไม่ให้ท่านรู้ตัว พอได้ท่ายังมีพิธีพูดทุกวันนี้ยายยังไม่เล่าให้ฟัง ยังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟังเลย
แล้วยายจะเล่าได้ไหมครับ
เล่าไม่ได้โอ้โห สองที่ยายมาสร้างวัดอยู่ก็เพราะสององค์นี้ เออเอาเขามาบวชแล้วกูจะเอาเขาไปไว้ที่ไหนดีนะ อยู่วัดปากน้ำที่มันก็แคบ ยายก็มาหาแผ่นดินผืนนี้ได้ เมื่อยายก็มา ชวนก็มาสร้างวัดแล้วยายก็หอบเข้ามาถึงนี่ สององค์เนี่ยพอยายสององค์นี้ได้นะยายถึงได้มาสร้างวัดเพราะหลวงพ่อธรรมะกับหลวงพ่อทัตตะค่ะ โอ้ยถ้าฉันไม่มีสององค์นี้แล้วป่านนี้ฉันไม่ได้มาสร้างวัดฉันก็ไปตามภาษาเนี่ย พอสมัยก่อนนี่ยายห่วงเขาสมัยก่อนนี่เขาไม่มีใครศรัทธาพระยาย ศรัทธายายคนเดียวโอ้โหตอนสร้างวัดมีเงินสามพันสองร้อยนะ ดิ้นจนวัดเป็นวัดขึ้นมานะยายนะดิ้นจัง โธ่ชีวิตของยายเนี่ยผ่านโลกมาเยอะ ต่อสู้นะการสร้างวัดนี่นะ เรานั่งสมาธิเนี่ยมันดีรู้ไหม เราจะเกิดทุกยุคทุกสมัยนะ เราจะได้ มีสมาธิแล้วมันเกิดปัญญา ใช่ไหม ถ้าเราไม่นั่งทำสมาธิเนี่ยนะ มันไม่เกิดปัญญา ใจมันฟุ้ง โอ้โหชวนคนทำบุญเนี่ยนะถ้าเราชวนเขาขึ้นสวรรค์นะเก็บเอาสมบัติไปได้ ถ้าเรามีเงินมีทองนะ เราไม่ทำบุญทำทานนะ ตายแล้วเราก็ไปแต่ตัว ไม่มีสมบัติติดตัว ใช่ไหม พองั้นมีน้อยทำน้อยทำบ่อยๆแล้วบุญมันก็สะสมสะสมติดตัวแล้วว่า เรามีร้อยบาทจะทำสัก บาทหนึ่งก็ยังได้บ่อยๆเข้าบุญนี้ก็สะสม ติดตัวเอาไปได้ ถ้าเราไม่ทำบุญนะเราไปเกิดภพชาติต่อไปนะ เราก็ต้องไปเป็นคนยากคนจน พอมัน สร้างวัดเสร็จแล้วอยู่ไม่กี่ปีหรอกยายไปขอกฐินหลวงพ่อมา เดี๋ยวกลัวยายจะตายเดี๋ยวถ้าตายจะไม่ได้ทอดกฐินงกบุญ หลวงพ่อ ท่านจะสร้างประตูเสร็จแล้วเนี่ยก็มาขอกฐินหลวงพ่อพ่อขอเป็นประธานสังฆครั้ง ท่านเงียบไปตั้งหลายวัน เขาเป็นลูกศิษย์ยายแต่เขาเป็น เจ้าวัด ท่านก็เงียบไปแล้วสองวันใช่ เอาทุกอย่างประตูก็สร้าง วะนึกในใจสร้างประตูสวยๆยังจะมาว่าเราอีก แล้วอย่าไปคืนกฐินเลยจะชักโยมมันนะ หลวงพ่อพ่อ ไม่เอาแล้วคืนไม่ถึงเรื่องอะไรจะคืนไม่ให้คืน นั่นนะ ข่าวเดียวนั่นจะเอาหนี้วัดหมดค่าที่ข้างนอกเป็นหนี้เขาต้องเยอะแยะหนี้หมดเลย ข่าวนั้นข่าวแรก ตั้งวันนั้นมาให้เป็นทุกงานเลย โอ้ยมนุษย์นี่เกิดหลายภพหลายชาตินะท่าน พอจะเป็นมนุษย์นี่ได้นะไม่ใช่ของง่ายนะที่เป็นมนุษย์เนี่ยของเป็นของที่สำคัญใช่นะ โชคดีแล้วนะ สมา ธิทุกคน พยายามจะเองเลยได้นะทุกคน